เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆท่านผู้ชมมาเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ บ้านสวยบรรยากาศดีพื้นที่กว้างมากเลยครับ หลังนี้ตัวบ้านก็สวยงามโฉนดเนื้อที่ถึง1ไร่เลยครับ สวยใกล้กับถนนสายหลักนะครับ ห่างจากถนนสายหลักประมาณแค่2กิโลเมตรเท่านั้นเอง ห่างจากแหล่งท่องเที่ยว หาดห้วยหนองโลงประมาณ4กิโลเมตรนะครับ เจ้าของบ้านนะครับซื้อ ขายในราคาย่อมเยาครับ แปลงนี้บ้านสวย1หลังพร้อมกับที่1ไร่ขายเพียง 1,500,000 บาทเท่านั้นครับ บรรยากาศดีมากเลยฟินๆโปร่งโล่งสบาย มองไปด้านหน้าติดถนนลาดยางนะครับ ด้านหน้าติดถนนลาดยาง ภายในตัวบ้านสะอาด พร้อมอยู่กระจกรอบด้านให้ความรู้สึกโปร่งโล่งไม่อึดอัด สวยๆคุ้มๆไงครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วย มีมาให้เลือกซื้อกันประจำ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ บ้านพร้อมที่ดินตั้งอยู่พิกัดตำบลกระบกเตี้ยนะครับอำเภอเนินขามจังหวัดชัยนาท อยู่ใกล้กับถนนสายหลักเส้นหันคาชัยนาทครับ เข้าไปประมาณ2กิโล ห่างจากแหล่งท่องเที่ยวทะเลชัยนาทครับ ห่างหาดหนองห้วยโลง 4 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ห่างจากอำเภอเนินขามประมาณ 18 กิโลตัวบ้านพร้อมอยู่ได้เลย เอกสารโฉนดถูกต้องครบถ้วนครับ ด้านหน้าติดถนนลาดยาง ภายตัวบ้านก็สวยสะอาดตามนี้ครับ ห้องน้ำกว้างขวาง สนใจไปดูกันก่อนได้ครับ พิกัดแปลงนี้อยู่จังหวัดชัยนาท ท่านใดมองหาบ้านโซนนี้อยู่ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ